สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูหน้างานอีกหน้างานหนึ่ง ขอเรียกว่าบ้านนกน้อย นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว เน้นสีเขียวเหนียวซับ คงไม่ต้องบอกนะว่าได้ไอเดียจากใคร เพราะสีที่ชอบ อันนี้ก็อยู่ในช่วงการ กำลังทาสีแล้วก็เก็บทำความสะอาด ประตูเราให้ประตูไม้เนื้อแข็ง อย่างดี ห้องน้ำ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ในราคาที่คุณกำหนดเอง สนใจปลูกบ้านก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ ดูประตูห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นส่วนของครัว
ไปถึงข้างหน้านี้เข้าเอียงหน่อย
แล้วก็นี่วิศวกรประจำโครงการ เขียวตัดน้ำตาลเข้ม ก็สอบถามเข้ามาได้คุยกันได้ครับ ในส่วนของการออกแบบ หรือ ถูกใจแบบไหน ติดต่อเข้ามาได้ แต่อันนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะกำลังอยู่ในช่วงของการ เก็บงานทาสีแล้วก็องค์ประกอบอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวต้องไปอีกหน้างานหนึ่งขอบคุณครับ